ต้องยกเครดิตให้โค้ชของมินด้วยนะคะ เพราะว่าคีย์คืออะไรยังไม่แบบ ยังไม่แข็ง เขาก็คอยบอกว่าแบบ อ่ะ อันนี้มันผิดคีย์นะ อันนี้มันถูกคีย์นะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สารภาพว่าตอนก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตอะทุกคน เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกมั้งที่ได้แบบว่าโชว์แบบคนเดียวแบบเดี่ยวๆกลางเวทีอะไรเงี้ยแล้วแบบบอกเลยว่ากลัวมากตอนตอนจะขึ้นคือแบบกลัวมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง กังวลมากๆแต่ก็ณตอนนั้นมันก็เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่แบบให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำชมนะคะกองทัพพีคดีขึ้นหรือยังคะเห็นว่าดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนไปให้กำลังใจเขาเยอะๆเมื่อวานเขาเก่งมากๆคือตอนแรกอะที่เขาอุ๊ยขออนุญาตตอก มันมีตอบให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวจะเล่าเมื่อวานให้ฟังค่ะของคุณกองทัพคือเหมือนช่วงที่เขาไปเอ่อไปตรวจร่างกายแล้วแล้วให้น้ำกงน้ำเกลืออะไรเรียบร้อยแล้วพอเขากลับมาที่งานน่ะตอนแรกก็คุยกับทางพี่ก้องคุยกับทางผู้ใหญ่ทุกคนว่าแบบอืมเขาไหวไหมคือถ้าเขาไม่ไหวอ่ะมินอาจจะต้องเป็นคนโฮโชว์แบบว่าโชว์คู่อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวนะไหวไหมซึ่งตอนนั้นก็แบบตกใจแล้วก็กังวลมากแล้วพอเขากลับมาจากเอ่อที่ตรวจอะค่ะเรากลับมาในห้องคือเขาก็แบบนั่งแต่งหน้าเขาก็บอกว่าจะขึ้นนี่ก็เลยเข้าไปหาเข้าไปดูแบบอาการอะไรเงี้ยแล้วทุกคนอาการของเขาคือแบบมันก็ก็หนักมากแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะไหวแน่นอนแบบยังไงก็ขึ้นไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแบบด้วยแบบยาอะไรที่เขาแบบได้มาด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็แรงอยู่แต่เขาก็แบบใจสู้มากทุกคนคือยังไงก็จะขึ้นให้ได้อะใครบอกอะไรยังไงก็ไม่ฟังแต่ก็เข้าใจว่าแบบถ้าเขาแบบไม่ได้ขึ้นเมื่อวานนี้เขาก็อาจจะแบบเสียใจมันอาจจะติดอยู่ในใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบสปิริตมากใช่สปิริตมากทุกคนแล้วแบบ คือมินต้อง มินกลัวอย่างเดียวคือกลัวเขาจะล้มกลางเวทีแบบ ตอนโชว์หรือตอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนน่ารักมากพวกเอ่อกลุ่มแก๊งจุฑาเทพ ทุกคนทั้งสี่คนก็คือคอยแบบ บอก blocking คอยพยุงเพราะว่าคือเขายังมึนๆกับยาอยู่อะไรเงี้ยค่ะทุกคนน่ารักมาก เราไม่ใช่แค่ผู้ชายคือผู้หญิงก็แบบก็คอยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาเก่งมากเขายืนอยู่ข้างบนตอนแรกก็แบบ ไม่ไหวแต่บอกไหว คือแบบตัวสั่นอะไรสั่นไปหมดแล้วแต่ก็ถามว่าไหวไหมก็บอกไหว แต่เห็นสภาพเขาแล้วแบบไม่ไหวแน่นอนก็เลย พี่ทีมงานก็น่ารักทุกคนเห็นเขาก็วิ่งชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนไปให้กำลังใจเขาเยอะๆนะคะ เขาเหนือมนุษย์มากทำไปได้ยังไงก่อน ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอบคุณนะคะต้องยกเครดิตให้ทุกคนเลย